สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะและประกอบเพลง ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ มาให้เด็กๆได้ร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะจะมีคลิปวิดีโอเพลงนะคะ มาให้เด็กได้ดูเป็นตัวอย่าง และคุณครูนะคะก็จะเต้นและร้องเพลงตามเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะคะ ค่ะรอบแรกนะคะ คุณครูนะคะจะทำให้เด็กดูก่อนนะคะค่ะ ส่วนรอบที่2ให้เด็กนะคะทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ค่ะเด็กๆคะไม่ยากเลยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาร้องเพลงแล้วก็เต้นไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบ เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เด็กๆคะเป็นไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ยค่ะสนุกนะคะต่อไปนะคะ คุณครูนะคะ จะนำกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้เด็กได้ทำกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ และไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ